เพื่อยกระดับเป็นผู้นำด้านการตรวจวินิจฉัยสุขภาพที่แม่นยำ มีประสิทธิภาพ โรงพยาบาล Thonburi2 จึงได้ทำการรีแบรนด์เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาล ThonburiThawiwatthana พร้อมปรับปรุงพื้นที่ให้บริการเป็นศูนย์ตรวจสุขภาพที่ทันสมัย รองรับชาวกรุงเทพฝั่งตะวันตก เขตตลิ่งชัน เขตทวีวัฒนา และปริมณฑล นอกจากนี้ภายในงานยังมีการมอบทุนการศึกษาแก่โรงเรียนในชุมชนใกล้เคียงโรงพยาบาลจำนวน 3 แห่ง และมีการจัดเสวนาบนเวทีในหัวข้อ เคล็ดไม่ลับกับการดูแลสุขภาพทุกช่วงวัย และป้องกันภัยร้ายจากฮีทสโตรกอีกด้วย
จากที่ผ่านมา 30 ปีนะฮะ นโยบายของโรงพยาบาลธนบุรีเราพยายามจะก้าวเข้าไปสู่ในเรื่องของตติยภูมิครับ คำว่าโรงพยาบาลตติยภูมินั้นหมายถึงโรงพยาบาลที่สามารถรักษาโรคซับซ้อนได้นะฮะ เทียบเท่ากับโรงเรียนแพทย์นั่นแหละครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เรามีรับแพทย์เฉพาะทางต่างสาขาเกือบทุกสาขานะครับเข้ามาดูแลให้บริการลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ที่เกี่ยวรักษาเกี่ยวเรื่องของยกตัวอย่างเช่นเหงื่อออกตามที่ฝ่ามือจักแร้ใบหน้าต่างๆนะฮะเรามีแพทย์เข้ามาทำการส่องกล้องรักษาโดยวิธี VATS นะหรือ Video Assist Thoracic Surgery เป็นต้นนะฮะในขณะเดียวกันเราก็มีแพทย์เฉพาะทางดูแลในเรื่องรักษาของระบบประสาท แพทย์ของเด็กเราก็มีดูแลในเรื่องของ โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความอ้วนในเด็กโรคเบาหวานซึ่งตอนนี้เป็นกันเยอะ และเราแพทย์เรื่องของแพทย์เด็กที่ดูแลเกี่ยวเรื่องของภูมิแพ้เนื่องจากสภาวะปัจจุบันตอนนี้ ปัญหาเรื่องของ PM 2.5 นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญของระดับประเทศด้วยนะครับฉะนั้นในโอกาสที่ ThonburiThawiwatthana ครบรอบ 30 ปีนั้นที่จะย่างเข้าไป เราทำในเรื่องของที่จะปรับการให้บริการจาก เป็น tertiary care คือดูแลรักษาที่โรคซับซ้อนได้มากยิ่งขึ้นเรามีแพทย์เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาเลยครับโดยเฉพาะแพทย์เฉพาะทางนะครับ จริงๆแล้วโรงพยาบาล Thonburi2 เราเปิดมา 30 ปีนะฮะแต่การที่เรา rebrand ชื่อนั้นหมายถึงเป็นการที่จะตอกย้ำลูกค้าให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นจำได้ง่ายขึ้นนะฮะ เพราะว่าธนบุรีต่อท้ายด้วยทวีวัฒนานั้น ทวีวัฒนานั้นเป็นอำเภอเป็นเขตนะที่อยู่ในพื้นที่ฉะนั้นพอเราเอ่ยถึง ThonburiThawiwatthana นั้นเขาจะรู้เลยครับว่าอยู่ location ไหนสถานที่ไหน การให้บริการของโรงพยาบาลเปรียบเสมือนสินค้าชนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเอ่ยถึง ThonburiThawiwatthana นั้น มันเป็นสินค้าที่หาซื้อที่อื่นไม่ได้ ต้องมาที่ตั้งที่เดียวคือ ThonburiThawiwatthana เนื่องจาก ลูกค้าบางคนที่รับสินค้าจาก ThonburiThawiwatthana นั้น เช่นมีแพทย์ประจำตัวที่เขาดูแลรักษามาตลอด และแพทย์ท่านนี้เขาจะออก ให้ดูแลคนไข้ที่ ThonburiThawiwatthana เขาก็จะลงมาที่นี่ดังนั้นการที่ใช้ชื่อ ThonburiThawiwatthana นั้น เป็นการตอกย้ำของการเข้าถึงของกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้นครับ จดจำได้ง่ายขึ้นครับ ตอนที่ พูดถึง เราจะเห็นว่าวันนี้นะที่เรามีการเปิดงานนั้น เรามีการขยายเรื่องของ wellness เนื่องจากว่าเราคนไข้ที่เข้ามาตรวจสุขภาพนั้นเป็นคนไข้ที่เป็นปกตินะสุขภาพเขาดี เราจะแยกออกมาจากกลุ่มลูกค้าที่เข้ามารักษา และในขณะเดียวกันเราก็พยายามจะขยายพื้นที่เพื่อให้ความสะดวกสบายกับผู้มาใช้บริการนะฮะและที่สำคัญคือเรามีแพทย์ที่คอยให้คำแนะนำต่างๆ ไม่ใช่มาตรวจสุขภาพจะตรวจโปรแกรมไหนก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงอายุ ฉะนั้นผลเสียจะเป็นอยู่ที่กับลูกค้าที่ต้องบางครั้งไม่มีความจำเป็นต้องจ่ายเงินเยอะต้องไปตรวจโปรแกรมสูงๆเรามีแพทย์เฉพาะทาง เราพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ให้กับทางลูกค้า และที่สำคัญ ตอนนี้ที่มีการลงทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ ลูกค้าที่มาตรวจสุขภาพเสร็จแล้วสามารถดูผลนะทางผ่านทางมือถือ เป็นโปรแกรมเขาเรียกว่า My Care Check นะฮะลูกค้าไม่จำเป็นต้องกลับเข้ามาหรือมาขอผลสุขภาพ สามารถดูหลังจากที่ตรวจแล้วภายใน 2-3 ชั่วโมง ก็สามารถเปิดดูผลได้เลยนะนี่คือเป็นส่วนที่พยายามที่จะเพิ่มเติมให้กับลูกค้าให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นครับ จริงๆแล้วถ้าตอนนี้นะฮะ เนื่องจาก ที่ผ่านมาปัญหาของโควิดนะฮะที่ผ่านมาประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมา ทำให้คนไข้นะฮะทำให้ลูกค้ามีความกระตือรือร้นเรื่องของการตรวจสุขภาพมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเราจะได้ยินคำว่าคนที่ติดโควิดแล้วเขาเรียกลองโควิดอะนะฮะ เขาอาจจะมีความกังวลว่าติดแล้วหายแล้วประมาณปี 2 ปีเขาจะมีปัญหาเรื่องปอดหรือเปล่ารู้สึกทำไมเขาเหนื่อยมากขึ้นทำไมตอนเขาจามเขาต้องจาม 2-3 ครั้งติดต่อกันซึ่งเมื่อก่อนจามครั้งเดียวก็หยุดละเขาก็มีความกังวลเรื่องของลองโควิดเขาจะให้ความสำคัญในการเข้ามาตรวจสุขภาพมากขึ้นในส่วนนี้นะฮะ ส่วนปัญหาของคนทั่วไปที่เข้ามาตรวจสุขภาพนั้น ก็ตามที่ทางอาจารย์เขาได้เรียนบนเวทีแล้วนะฮะว่าเราก็พยายามจะตรวจตามอายุและที่สำคัญ การที่ตรวจสุขภาพก่อน เป็นการป้องกัน ไม่ใช่ว่าเป็นโรคแล้วเข้ามารักษา เพราะการที่เป็นโรคแล้วเข้ามารักษา 1 เสียค่าใช้จ่ายเยอะ 2 อาจจะเป็น ปัญหากับคนรอบข้างที่คอยดูแล แต่การที่เข้ามารักษาก่อน check up ก่อนทำให้เราเป็นการป้องกันที่มีสุขภาพที่ดี การที่มีสุขภาพที่ดีนั้นทำให้เรามีสุขภาพจิตก็ดีอายุก็ยืนนะฮะแล้วก็เราอาจจะมีคนที่ห่วงเรารักเรา นี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้คนเขาไม่ต้องกังวลนะฮะฉะนั้นผมได้นำให้มาตรวจสุขภาพนะฮะการสุขภาพนี่มันเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นการป้องกันดีกว่าการรักษาครับ เรื่องของสังคมผู้สูงอายุและการแข่งขันนะครับ ขณะนี้ ThonburiThawiwatthana นั้นเราเป็นโรงพยาบาลรักษาโรคทั่วไป การที่รักษาโรคทั่วไปนั้นแสดงว่าเรามีแพทย์เฉพาะทางหลักนะฮะเช่นแพทย์ระบบประสาทและสมองแพทย์ทางเดินหายใจแพทย์ กระดูกและข้อนะครับฉะนั้นในการ เราจะมองว่าณปัจจุบันประเทศไทยเรานั้นเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวนะฮะเราจะเห็นว่าคนที่เดินในถนนนะฮะใน10คนนั้นประมาณ5หรือ6คนนะจะเป็นผู้สูงวัยผู้สูงวัยหมายถึงว่าอายุ60ปีขึ้นไปนะครับฉะนั้น คนที่สูงวัยนั้นส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของระบบสมองกระดูกและก็หัวใจ ThonburiThawiwatthana เรามีพร้อมหมดเพื่อเป็นการรองรับในการให้บริการของคนสูงวัยเช่นเดียวกันครับที่จริงแล้วการตรวจสุขภาพตามที่เรียนให้ทราบนะครับมันเป็นสิ่งที่ดี ต้องป้องกันก่อนที่จะเป็นโรคครับ การที่เราป้องกันนั้นหนึ่งทำให้คุณภาพของชีวิตดีขึ้นสองเราไม่ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายและที่สำคัญบางครั้งจะไม่เป็นภาระกับทางสังคมครับ ฉะนั้นการที่เราตรวจสุขภาพนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกๆคนทุกวัย ทุกอาชีพนะฮะ ThonburiThawiwatthana นั้นเรามีแผนกนะมีแพทย์เฉพาะทางถ้ามาตรวจสุขภาพแล้วสมมุติว่ามีโรคที่ต้องรักษาต่อเรามีแพทย์เฉพาะทางที่จะมีการส่งต่อนะฮะให้การดูแลครบวงจรนะ ถ้าท่านใดที่สนใจก็เชิญที่ ThonburiThawiwatthana นะครับ หมายเลขโทรศัพท์1645ต่อกดหมายเลข2ก็มาจากที่ตรงมี2นี่แหละครับเรามีโปรแกรมต่างๆนะฮะเช่นวันนี้เราก็มีโปรแกรม Health Together ราคา 7,000 กว่าบาท ลดราคาเหลือ 3,030 บาทแล้วก็ยังมีโปรแกรมตัวราคาพิเศษอีกเยอะแยะหมด บางครั้ง การที่โรงพยาบาล ThonburiThawiwatthana นั้น เราจัดโปรโมชั่น ส่วนหนึ่งเป็นการคืนกำไรให้กับทางสังคมครับเราไม่ได้มองในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียว ฉะนั้น การตรวจสุขภาพ เชิญครับมาเถอะครับมาป้องกันดีกว่ารักษาแล้วก็ทาง ThonburiThawiwatthana นั้นยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ